สวัสดีครับ นี่ก็จะมารีวิวสินค้าอีกชิ้นหนึ่งครับ เพิ่งทำเสร็จ อ่างซิ้งค์เท้าเหยียบครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำครับ ของลูกค้า นะฮะ เพิ่งทำเสร็จเลยครับ2ตัว จริงๆออเดอร์มี5ตัวครับ นี่เราจะส่ง2ตัวก่อนนะฮะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ2ตัวนะฮะ ชุดวาล์วเท้าเหยียบนะฮะ โอเค เอาลองเหยียบอีกสิลูก เหยียบล้างมือให้ลูกค้าดู โอเค โอเคฮะสะดวกสบายครับ โอเค เหยียบง่ายไหมลูก โอเคเหยียบง่ายเนาะเดี๋ยวลองเหยียบดิ ครับ เหยียบก็น้ำออกเหยียบง่ายครับมา โอเค โอเค ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์นี้เลยครับ ด้านหลังเลยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ